ครับสวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยครับป้องฝ่ายชัยมงคลนะครับ วันนี้เรามาดูความพร้อมนะครับของการซ้อม
เพราะว่านมมันใหญ่กว่าอาจจะเป็นสาก
พายภูผาครับกับพายชัยมงคล
สวัสดีครับ
ครับพายภูผาสวัสดีครับเร็วโอ้โหครับพายภูผาของเรานะครับ อันนี้ก็พระเอกในอนาคตของเรานะครับพายภูผา อันนี้ก็พระเอกของเราครับพายชัยมงคล ก็ห่างหายไปนานครับ ยังไม่ได้มา ซ้อมเข้ากัน ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ของปีนี้เลยนะ พายภูผาสุดหล่อของเราครับ ก็ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ สูสีแล้วครับจะ เทียบเท่ากับจางมังกรแล้วช่วงนี้ มันดุน ก็พากันพับก็ขึ้นเลย ขึ้นเลย เกิน
ให้มันเหยียบปาก
ครับสวยงามมากครับ
แจ้งจะได้หนักมันถึงมาหามัน
อ่ายกสองครับ โอเค
มันไงแล้วเนาะมันเริ่มหนักแล้ว ตอนมันหน่อยมันยกเดินอยู่
เอากระดิก
เหยียบบ่ฮอดแล้วเหยียบบ่ฮอด เหยียบ
สวยงามมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้สำหรับเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะครับสวัสดีคร
ไอ้สดัไปทีนี้เขาไปบันทึก
บ